ชะดา วันนี้จะพามาดูเขาลงปลา นี่ มือยกยอแห่งหมู่บ้าน ส่งเข้าประกวดโดยหมู่บ้านแถวนี้ ดูฝีมือเขาซะก่อน ยกเทียบปลาขึ้นเป็นตับ หรือเป็นตบก็ไม่รู้เนาะ เพราะดูแล้วปลาอาจจะงง เน่ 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 ส่งเข้าประกวดโดยหมู่บ้านใกล้ๆ นี่เอง ดูเขาได้ปลาได้เยอะเลย แล้วก็มีปลาดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก นี่ ส่วนนี้กลุ่มตีแหขั้นเทพ ตีทีน้ำกระจาย ทุกคนดู ดู ดูคนนี้ เขาจะทอดแหลงไป คอยดูนะ เซียนแหขั้นเทพมาเองนะเนี่ย อะชืบเข้าให้ อื้อหือ แหกระจายสวย เนี่ย หว่านไปหว่านมาก็พันแข้งพันขาตัวเอง หาทางกลับฝั่งไม่ได้ เนี่ย เพื่อนที่นั่งรออยู่ข้างฝั่งอะต้องได้โทรเรียก เอาดี เอาดี ชีวิตหาปลามันช่างทรหดอดทน ลำเค็ญซะเหลือเกิน จะบอกว่ารันทดก็คงไม่ใช่ เพราะดูแล้วมีความสนุกสนาน เพราะบรรยากาศอะสวยงามมาก นี่ ซึ่งบ่อแห่งเนี้ยเขาก็มีการปล่อยปลาประจำปีนะทุกคน จะบอกว่าประจำเดือนก็ไม่ได้ บอกว่าประจำปี เนี่ยปล่อยจริงๆ นะ มีปลาช่อน ปลานิล ปลาบึก ปลาสวาย ปลาหมอ ปลาตะเพียน ปลากระโห้ ปลานักเลง เอ๊ะ ปลาตัวไหนฟันหลอ แงม ขอโทษครับ อื้อหือ ดู นี่ ยกยอพร้อมกัน พร้อมกันสุดๆ เหมือนกับซ้อมที่กองทัพ เหมือนโดนซ้อมมาเลยทุกคน นี่ ส่วนบางคนก็ทอดแห หว่านโดนเพื่อนเฉยเลย อุ้ย จะเอาอะไรดีเนี่ย นี่ ดู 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 ดูความสุขของคนหาปลา ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจ นี่ ปลาตัวเล็กดิ้นกระดิกกระดิก อ้าว หล่นเฉยเลย นี่ เจ้านี้ก็ได้เยอะ แล้วดู ดูฝีมือเขาก่อน ธรรมดาซะที่ไหน อุปกรณ์พร้อมพรึบ ทั้งถังน้ำ นี่ หมู่บ้านส่งเข้าประกวดก็ได้ตัวเล็กตัวน้อย ดิ้นกระดึกกระดึกกระดึกมา จับหมับเข้าให้ แล้วก็ยัดลงไปในกระชัง อื้อหือ ปรบมือสิคะ ปรบมือรัวๆ แล้วดูเจ้านี้ แล้วดูเจ้านี้ ทุกคน ธรรมดาซะที่ไหน ดูปลาที่เขาได้ อื้อหือ จะบอกว่าเขาไม่ใช่มืออาชีพก็คงไม่ใช่อะนะ ดูสิ แค่เอายอมายก นี่ คู่ฮาประจำบ่อ ทอดแหยังไงให้ได้งูคะ ขอโทษ ส่วนนี่ ของแท้แม่ให้มาของจริง เจ้านี้ได้ปลาบึกตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนขอบอก แล้วเขาอยู่กลางสระลึกๆอ่ะ นี่ดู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  เขากำลังเขย่าเขย่าเขย่า ยกสะดุ้งยังไงให้ได้ปลาบึกตัวเป็น 10 โลไม่เข้าใจ นี่ดูความงาม ดูความสนุกสนาน บางคนที่มาเขาไม่ได้เน้นปลาเขาเน้นเข้าร่วม อ้าว นี่ได้ไง บางคนอื่นเขาได้ปลา ส่วนเราได้รองเท้า นี่ปลากระโห้ตัวใหญ่ บางคนได้ปลาหนัก 5 กิโล 10 กิโลเลยนะ บางคนได้ปลาเท่าฝ่ามือ บางคนก็ได้รองเท้าเข้าไป โอ้ใช่ไหมเนี่ย นี่ ปลาในตำนานซื้อกันสดๆข้างบ่อ เราก็ต่อรองราคาไม่ถึง 5 วิแม่ค้าก็กรอกตาใส่แล้วก็มองบน เอาแว่ ไม่เข้าใจ แต่แม่ค้าใจดีมีแถมให้ตัวหนึ่งนี่ นี่ก็อีกที่หนึ่ง ตรงนี้จะมีปลาบึกประมาณ 10 กิโล ไว้รอบหน้าเจอกันครับ